สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูนี่นะครับผมการเก็บผักกระเฉดอ่า
เอา
นี่ครับ
ยาวแค่นี้
นะครับ เอาเคียวครับผม เดี๋ยว
อันนี้ครับ
นี่นะครับ
โอ้โหเป็น
ขั้นตอนการเก็บผักกระเฉดนะผม เพื่อที่จะไปทำผักกระเฉดชะลูดน้ำนะผม นี่
เอายาว
นี่ความยาวก็จะประมาณนี้นะครับผมเก็บเอายอดมันนะครับผม สังเกตดูนะครับอ่าตอนเก็บมาเนี่ยมันจะกินได้นิดเดียวเนาะ
ครับมันยังไม่ยืด
ประมาณ มันยังไม่ยืดนะ นี่
เวลาไปทำมันจะยืด
นี่นะครับมันจะกินได้ไม่ไม่เยอะนะครับประมาณ ไม่ถึงคืบนะครับผมยอดมัน นอกนั้นมันก็จะเหมือนมันแก่เนาะแข็ง นี่นะครับผม ขั้นตอนการมาเก็บก็ตามหนองสระธรรมชาตินะผม เก็บเอาปลายมัน นี่นะครับผม นี่นะครับผมส่วนหนึ่งก็นู่นนะครับผม พ่อเทียนนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ขี่เรือลงไปเก็บนะครับผมแต่น้ำก็ไม่ลึกนะครับนี่ <laughs> นี่ โอ้นี่ได้เยอะแล้วนี่ เก็บมาแล้วก็
เป็นมัด
เก็บมาแล้วก็เอาเอาใบมันออกนะครับผม เอาใบมันออกเอาไว้แต่ยอดมันนะครับผม นี่นะครับ ก่อนที่จะเอาไปลงน้ำนะครับผมทำความสะอาด เอาใบออกก่อน นี่ นี่นะครับผม มาดูตรงนี้นะครับผม นี่นะครับขั้นตอนการทำความสะอาดเอาใบมันออกนะผม ก็เอาไว้แต่ยอดนะครับ นี่นะครับผมจะ
ทำอย่างนี้
นี่นี่นะครับ รูดเอาเลยนะครับผม สังเกตว่ามันจะแก่เนาะถ้าถ้าเรายังตอนเรายังเอาไม่
มันจะกินได้นิดเดียว
ยังไม่ทำอ่ะเออมันจะได้กินแค่นี้นะครับ
เวลาทำแล้วมันจะออกมา
มันจะยืดยาวนะครับ ยืดยาวแล้วก็จะกรอบ จะกินได้เยอะ นี่นะครับรูด รูดเอาใบออกมาเลย เก็บไว้ยอดมันประมาณสักสาม
สามสามใบ
สามใบนะครับสามก้านเนาะ
สามใบใบ
นี่ เก็บไว้เฉพาะยอดอ่อนๆนะครับ แต่หลังจากขั้นตอนนี้
ก็มาเรียงยอดเรียงยอด
นะครับเรียงยอด
เรียงยอดให้ แนวระดับเดียวกัน
ก็เรียงยอดให้ปลายยอดนะครับผมให้เสมอกันนะครับผม ก็เรียงเป็นมัดเป็นมัด มัดหนึ่งประมาณกี่ต้นครับพ่อ
สิบห้ายี่สิบ
สิบห้ายี่
สิบห้าถึงยี่สิบ
ครับประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนะประมาณกำหนึ่งเนาะ
ถ้ามัน ใหญ่ก็สิบห้าครับ
ประมาณกำหนึ่งนะครับ
ถ้ามันยอดเล็กก็ยี่สิบ
นี่นะครับ ลมกำลังเย็นดีนี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็เสร็จแล้วก็ใช้ตอกนะผม ตอกมัดนะครับผม นี่ ต้นทุนมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับผมตอกก็เป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ยังไม่ได้ลงทุนซื้อนะครับผมลงลงแรงก่อน นี่นะครับผม ประมาณนี้ เสร็จแล้วไปตัดแต่งอีกไหมครับหรือเอาไปลงน้ำเลย
ตัดตัวนี้ออก
อ๋อตัด ตัดตรงโคนนะครับให้เสมอเสมอครับแล้วก็เอาลงน้ำนะครับ
เออ ก็มัน
อันนี้เป็น ขั้นตอนแรกนะผมขั้นตอนอ่าเริ่มต้นนะผม เดี๋ยวอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการลงน้ำนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกรอบนะครับ อันนี้ให้ดูประมาณประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ก็ระวังนะครับผมการ เก็บเนาะ
ครับ
การใช้มีดการปาดการอะไรนะครับผมก็ ง่ายๆนะผม โอเคครับผมเดี๋ยว เราไปชมตอนเอาลงน้ำนะครับผมว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่นะครับผม ก็ทำงานเป็นแผนกนะครับผม แบ่งหน้าที่กันนะครับ พ่อเทียนก็จะลงหนองสระนะครับเก็บ
วันนี้เรามาดูการ วิธีการนำผักกระเฉด ลงสู่ใต้น้ำเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการ ที่เราจะทำให้ยอดอ่อน นำผักกระเฉดที่เรามัดเอาไว้ เป็นกำเป็นกำ มามัดใส่กันเอาไว้แล้วแล้วก็ เอามาผูกใส่กับหลัก มาผูกใส่กับหลักแบบนี้ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่า จะต้องให้อยู่ในในระดับที่ พอดีกับแสง ไม่ลึกมาก แล้วก็ไม่ไม่สูงมากจากผิวน้ำ นี่ก็ เสียบไม้ลงไป ให้อยู่พอดีพอดี อันนี้หลักที่สอง เว้นระยะห่างก็ประมาณหนึ่งศอกก็ได้ หรือครึ่งศอกก็ได้ นะเอา พอประมาณ ตอนนี้กำลังจะเอาลง นี่เป็นการสาธิตไปด้วยแล้วก็ ทำจริงๆด้วย นี่จับขึ้นมาอย่างนี้สองกำ แล้วก็ มาดึงหลักขึ้นมา ดึงหลักที่เราเตรียมเอาไว้ ก็จะมีเชือกติดอยู่ที่หลัก บางอันก็มีเชือกติดอยู่บางอันก็ไม่มี เพื่อความสะดวกแล้วก็เอามัดไว้ที่หลักเลย อันนี้เราจะมัดเอาไว้ พอถึงเวลาก็ นำผักที่เราเตรียม เอามามัดใส่กับ เชือกตัวนี้ พอแน่นแล้วก็ เสียบลง มันก็จะค่อยลง แบบนี้ แล้วก็เสียบให้หลักแน่นๆไม่ให้มัน ถอนขึ้นมาได้ อันนี้คือวิธีการเอาผักลง คือวิธีการเอาผักลง เอาลงไว้ใต้น้ำ ส่วน ตัวนี้เอาลงไว้เมื่อวาน คือยอดก็ พุ่งขึ้นมาจนถึงผิวน้ำเราต้องกดลงอีก ตัวนี้เราจะเราจะต้องกดลงเพื่อ ให้ยอดมันกระฉูดขึ้นมาอีก ตัวนี้เอาลงเมื่อวานตอนเย็นตอนเช้าคือพ้นน้ำแล้ว นี่เสียบลง ปึ๊บ อ่าเอาพอประมาณไม่ต้องเอาลึก เอาแค่ระดับสายตาที่เรามองเห็น ห่างจากผิวน้ำก็ประมาณหนึ่งคืบ หนึ่งคืบ อันนี้เรามีเชือกติดอันนี้ก็สะดวกหน่อย ทำทีแรกก็ยัง ไม่รู้ ไม่ได้มัด อันนี้เราจับระดับไว้เรียบร้อย ระดับจะเท่ากันทั้งหมดทุกอัน แล้วค่อยๆกดลงไป ค่อยๆกดลง บางอันเราเก็บไม่ดีก็จะมีดอก มีดอกเหลืองๆก็มี จะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้ แต่ของเรานี้จะเอาออก จะเอาใบแก่ออกเยอะหน่อยแล้วก็เอาดอกที่เหลืองๆและเขียวๆออกทั้งหมดเพื่อการ ที่ จะให้ผักกระฉูดขึ้นเร็วขึ้น ไม่ล้างกับใบ อันนี้กดลง